เมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนครสวรรค์ เร่งนำรถดับเพลิงนับสิบคัน เข้าสกัดไฟที่ลุกไหม้รถยนต์กระบะ บริเวณถนนมาตุลีก่อนแยกคีรีวงศ์ อำเภอเมืองนครสวรรค์ หลังจากมีพลเมืองดีโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้รถยนต์คันดังกล่าว และได้ลุกลามเข้าไหม้บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงริมถนน นายอมรเทพสำราญสุขผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เผยว่าขณะตนเองอยู่ที่บ้าน ได้ยินเสียงคนขับรถบนถนน ตะโกนบอกคนขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุว่าไฟไหม้ ตนจึงวิ่งออกมาดู ก็พบว่ารถกระบะมีไฟลุกไหม้ด้านกระบะบรรทุก ตนจึงได้นำสายยางเข้าฉีดน้ำช่วยดับไฟ ส่วนด้านชาวบ้านบริเวณดังกล่าวก็ช่วยกันดับไฟ และโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลให้เข้าระงับเหตุ ในขณะที่เพลิงลุกท้ายรถกระบะได้ลุกลามไหม้บ้านเรือนที่อยู่ริมถนน บริเวณที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ซึ่งเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ โดยเบื้องต้นพบว่าบ้านไม้บริเวณดังกล่าว ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งสิ้นสี่หลัง ในขณะที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเมือง เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครสวรรค์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมเร่งหาตัวผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าว เพื่อนำมาสอบสวนหาสาเหตุไฟไหม้ต่อไป
วิ่งวิ่งมาแล้วก็คลุมผ้าใบ คลุมผ้าใบมิดเลยเราไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรแต่ว่ามีคนขับที่แซงไปตะโกนบอกคนขับว่า รถไฟไหม้ แล้วก็เห็นว่าไฟลุกจากหลังรถ
อ่า
ผมก็เลยพยายามเอาสายยางไปฉีดแต่ตอนนั้นอ่ะพอคนขับเขารู้เขาวิ่งออกมา ฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านแบตเตอรี่เขามีถังดับเพลิงเขาก็เลยเอาถังดับเพลิงจะมาช่วยฉีดก็เลยตะโกนถามคนขับที่วิ่งออกมาว่าขนอะไรมาเขาบอกว่าน้ำมัน แต่เราไม่รู้หรอกเพราะมันคลุมผ้าใบอยู่พอรู้ว่าเป็นน้ำมันแล้วมันติดไฟเต็มหลังกระบะแล้วพวกผมก็เลยต้องถอย
อืม
พอถอยแล้วก็โทรหนึ่งเก้าเก้า
อ๋อ
ไม่ไม่ถึงห้านาทีรถก็มาถึงแต่คือ พอมันมันเต็มหลังรถแล้วอ่ะมันเหมือนมีประกายไฟพุ่งเข้าเข้าบ้านที่เป็นบ้านไม้ แถบนี้เป็นบ้านไม้ติดกันสี่หลังแล้วมันมันเป็นบ้านเก่า
อ่า
แวบเดียวเอง ไม่เหลือเลยแล้วก็มันเริ่มลามลามมาบ้านผมแต่ก็นี่แหละพอดับเพลิงมาช่วยกันดับมันก็
อ่า
สงบ
แล้ว เราเห็นคนขับไหมว่าไปทางไหน
เห็นก็คือพอ พออย่างที่บอกอะว่าพอตอนชุลมุนที่กำลังดับไฟอะ เขาข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม เสร็จแล้วก็นั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเพราะว่าพอนั่นผมก็ย้ายรถไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็พยายามถ่ายภาพตอนแรกที่ที่รถไฟไหม้ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าตึก แต่ตอนที่ผมตั้งหลักได้นี่คือมันมันพุ่งเข้าบ้านไม้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันแป๊บเดียวเองอะครับ